ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ถือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ ให้การสนับสนุนกิจกรรม นะคะสวัสดีป้าแต๋วด้วยนะคะเข้มแข็งเข้มแข็งปึงปังปึงปังกันอยู่ทุกคนเลยนะคะ เนี่ย
ใช่ครับ
นะคะ ต้องมาวิ่งเล่นในสนามกีฬาที่ไหนต่างๆสวัสดีค่ะหมอให้กับช้าง
แล้วก็มี present เป็นฉากนะครับเรามีทั้งมะม่วงเบาลูกตาลพิเศษ นะครับ
มะม่วงเบามะม่วงพิมพ์เสน
ชมรมผู้สูงอายุม่วงงามนะครับ
สีสดใสเลย
ครับ
ต้องค่ะ
ชมรมสเต็กตึงนะครับท่านรองจันนี่เองนะครับ ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับ
นี่ตำบลคำนกนะคะ
ตำบลทำนบนะครับ
ค่ะ ที่นี่มีการชักพระทางน้ำด้วยนะคะ
ครับ เราเข้าสู่
ธรรมาเป็นลา พื้นใน
บ้านพี่อยู่หรือเปล่าครับ
ผู้ชอบเอาบ้านช้าง
มีหน้าล่ะ present
นะคะมีทุเรียนบ้านรสดีด้วยนะคะ
ครับ
ทุเรียนนี่คือ
ตำบลคลองหลังครับ
ค่ะของเราเป็นหนึ่งในสี่ตำบลของอำเภอนาหม่อมนะคะชาวบ้านคลองรังนะคะที่ตำบลคลองรังตำบลตุงคำ ไม่จริงโอ้ เราเหมือนกับอยู่ขั้วโลกยังไงไม่รู้เนาะ
ไม่ร้อน
ทางผ่านทางแซงกันมานะคะ สวัสดีค่ะป้าที่ตัดน้ำตกป้าติ๋วหวานน้ำตกเป็นต้มเจ๊
อีกตำบลหนึ่งครับของนาหม่อมนะครับ หมอสีนะครับ ได้รับเกียรติจากคุณสุนันท์ทานทุเรียนแล้วก็งดแอลกอฮอล์ไปเลยนะครับ
ดีเนาะ ใช่ค่ะแต่ถ้าตามด้วยมัง
รัฐนะครับแล้วก็ท่านรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลนาทวีนายสอนศักดิ์พุทธสองศรี
มีพื้นที่เยอะการบริหารจัดการทำกิจกรรมอะไรต่าง
ต้องจำไว้ในใจเลยครับนาทวีเมืองมีเสน่ห์นะครับเข้าเมืองปุ๊บเราเห็นป้ายนี้เลยนะครับนาทวี
มีเสน่ห์นะคะ ค่ะ ลำดวนบานสารสัมพันธ์นะคะเป็นชื่อนะคะภายใต้การดูแลสนับสนุนโดย
บรรยากาศกีฬาผู้สูงอายุ มารวมตัวทำการแข่งขันกันที่สนามกีฬา มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา เมื่อวานได้ทำการแข่งขันกีฬาวูดบอลที่สนามวูดบอลบ่อยางสงขลา และ แข่งขันโบว์ลิ่งที่สนาม ติณสูลดล และวันนี้ทำการแข่งขัน โยนบอลข้ามคนและโบว์ลิ่ง ที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาด้วย ความครึกครื้นกองเชียร์มากมายหลายชมรมมารวมกัน ขอขอบคุณนายสุพิษ พิทักษ์ธรรม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ที่สนับสนุน นะ